สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คาบเรียนภาษาไทยกับครูเซฟนะคะ วันนี้ครูเซฟมีความรู้ดีๆมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ นั่นก็คือเรื่องของประโยคความรวมนั่นเองค่ะ จากคลิปที่แล้วเด็กๆก็ได้เรียนกันไปแล้ว 2 ประเภทนั่นก็คือ ประโยคความรวมที่มีเนื้อความคล้อยตามกัน และประโยคความรวมที่มีเนื้อความขัดแย้งกันนั่นเองค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ เราลองมาทบทวนความหมายของประโยคความรวมกันก่อนนะคะ ว่าคืออะไร ประโยคความรวมหมายถึง ประโยคที่มีประโยคสามัญตั้งแต่2ประโยคขึ้นไปมารวมกัน โดยมีคำสันธานเชื่อมประโยค เพื่อให้ได้ใจความติดต่อกันเป็นประโยคเดียวกันค่ะ ต่อไปเราไปเรียนอีก2ประเภทที่เหลือนะคะ นั่นก็คือประโยคความรวมที่มีเนื้อความให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง และประโยคความรวมที่มีเนื้อความเป็นเหตุเป็นผลกันนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่ประเภทแรกกันเลยนะคะ ประโยคความรวมที่มีเนื้อความให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง มักจะมีคำว่า หรือ มิฉะนั้น ไม่เช่นนั้น ไม่จุดๆก็ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันเลยนะคะ ประโยคแรกคือ ไม่เธอก็ฉันที่ต้องไปพบครู สามารถแยกประโยคได้เป็น ประโยคที่1คือ เธอต้องไปพบครู กับประโยคที่2คือ ฉันไปพบครู คำสันธานเชื่อมประโยคคือคำว่าไม่ และคำว่าก็ ต่อไปตัวอย่างประโยคที่2คือ นักเรียนจะทำการบ้านหรือจะอ่านหนังสือ สามารถแยกประโยคได้เป็น นักเรียนจะทำการบ้านกับ2นักเรียนจะอ่านหนังสือ คำสันธานเชื่อมประโยคคือคำว่าหรือ ต่อไปตัวอย่างที่3 นักเรียนต้องเข้าห้องสอบให้ทันเวลา มิฉะนั้นจะถูกตัดสิทธิ์การสอบ สามารถแยกประโยคได้เป็น นักเรียนต้องเข้าห้องสอบให้ทันเวลา กับนักเรียนจะถูกตัดสิทธิ์การสอบ คำสันธานเชื่อมคือคำว่า มิฉะนั้นค่ะ ต่อไปเป็นประโยคความรวมที่มีเนื้อความเป็นเหตุเป็นผลกันนะคะ โดยประโยคแรกจะเป็นเหตุและประโยคหลังจะเป็นผลค่ะ มักจะมีคำว่า จึง เพราะจุดจุดจึง เพราะฉะนั้นจุดจุดจึง ฉะนั้นจุดจุดจึงค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันเลยนะคะ ประโยคแรกคือ หมอรักษาเขา เขาจึงรอด สามารถแยกประโยคได้เป็น 1. หมอรักษาเขา 2. เขารอด มีคำสันธานเชื่อมคือคำว่าจึง ต่อไปตัวอย่างที่ 2 เพราะหมอรักษาไม่ถูกวิธี เขาจึงไม่รอด สามารถแยกประโยคได้เป็น 1. หมอรักษาไม่ถูกวิธี กับ 2. เขาไม่รอด คำสันธานเชื่อมประโยคคือคำว่าเพราะ และคำว่าจึง ต่อไปตัวอย่างที่ 3 แม่ตั้งความหวังในตัวฉันมาก เพราะฉะนั้นฉันจึงตั้งใจเรียน สามารถแยกประโยคได้เป็น 1. แม่ตั้งความหวังในตัวฉันมาก และ 2. ฉันตั้งใจเรียน คำสันธานเชื่อมประโยคคือคำว่า เพราะฉะนั้น และคำว่าจึงค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ พอที่จะเข้าใจเรื่องของประโยคความรวมกันแล้วใช่ไหมคะ ว่าประโยคความรวมเนี่ยหมายถึงอะไรและมีกี่ประเภท คุณครูยังมีแบบฝึกหัดเพื่อมาทดสอบความเข้าใจของเด็กๆ ไปพร้อมกับคุณครู เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ข้อใดเป็นประโยคที่มีเนื้อความให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ข้อ 1 ลูกต้องทำการบ้านให้เสร็จ ไม่เช่นนั้นพ่อจะตี ข้อ 2 แม้เขาจะยากจน แต่เขาก็ไม่เคยขอใครกิน ข้อที่ 3 นักเรียนต้องทำตามคำสั่ง มิฉะนั้นจะถูกตัดคะแนน ข้อที่ 4 ถึงเขาจะเรียนเก่ง แต่ไม่มีใครอยากคบ เด็กๆคิดว่าข้อไหนเป็นประโยคที่มีเนื้อความให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งคะ ถูกต้องค่ะ คือข้อที่ 1 และข้อที่ 3 นั่นเองค่ะ เราจะสังเกตได้จากคำว่าไม่เช่นนั้น และมิฉะนั้น ส่วนข้อที่ 2 และข้อที่ 4 จะมีคำว่าแต่ ซึ่งคำว่าแต่คำนี้จะเป็นประโยคที่มีเนื้อความขัดแย้งกันนั่นเองค่ะ ต่อไปเราไปดูตัวอย่างประโยคที่ 2 กันนะคะ ข้อใดเป็นประโยคที่มีเนื้อความเป็นเหตุเป็นผล ข้อที่ 1 เขาดื่มเหล้าเมาแล้วขับรถ เพราะฉะนั้นตำรวจจึงจับเขา ข้อที่ 2 เธอจะไปกับเขาหรือไปกับฉัน ข้อที่ 3 เขาอยากเรียนเก่งแต่ไม่เคยอ่านหนังสือ ข้อที่ 4 เพราะป่าไม้ถูกทำลายน้ำจึงท่วมทุกปี เด็กๆคิดว่าข้อไหนเป็นประโยคที่มีเนื้อความเป็นเหตุเป็นผลกัน ถูกต้องค่ะ คือข้อที่ 1 และข้อที่ 4 นั่นเองค่ะ ข้อที่ 1 จะมีคำว่าเพราะฉะนั้น ส่วนข้อที่ 4 จะมีคำว่าเพราะและคำว่าจึงนั่นเองค่ะ ส่วนข้อที่ 2 จะมีคำว่าหรือ คำว่าหรือคำนี้เป็นประโยคที่มีเนื้อความให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง และข้อที่ 3 จะมีคำว่าแต่ ซึ่งคำว่าแต่คำนี้จะเป็นประโยคที่มีเนื้อความขัดแย้งกันนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ตอบกันได้ใช่ไหมคะ เรื่องของประโยคความรวมที่มีเนื้อความให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง และประโยคความรวมที่มีเนื้อความเป็นเหตุเป็นผลกัน คุณครูยังมีใบความรู้และใบกิจกรรมที่แนบมาตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะ เด็กๆสามารถอัปโหลดแล้วทำได้เลย วันนี้หมดเวลาแล้ว คุณครูต้องขอตัวลาก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ